เอากล้วย
ลูกพี่ลูกพี่นะ
เออ
เอาไปสี่ก่อนมึง
มันว่าข่อย โอ้กล้วยมึงดูถูกกูนี่ว่ามึงคุยทำกูนี่ว่าแน่นอน
เออ
คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดพิเศษและ exclusive จากหลายๆคลิปในเฟซใน YouTube ในอะไรมามา เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการบอกสาธิตในเป็นสีเป็นครั้งแรกครับ มึงมานั่งดีกูสอนก่อนนะ มึงมานั่งดีดูคุย
แล้ว
เออ ไลฟ์ไปไหนเขาก็เอามันเอาไลฟ์ไปไหน
นั่งลง
สองพัน
สองพันบ่
ค่าค่าของอีกค่าของอีกเยอะหน่อย
ไม่ถึงยังไรแขน
เข้าเข้าอีกสองร้อยบ่
เออ
บ่ เอาสองสองพันกันสองร้อย โอ้ดี
ก็จะเป็นสีก็จะเป็นสี ผมผมผมจะเป็นสีไหมวะอ่ะ
เออ
เออเออเออจำมือน่ะ
เออ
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 ผมผมจะเป็นสีนี่
บ่ละบ่บ่ถึง E E D D C นี่มันโอเคบ่มัน
โอเคอ่ะ
บ่
เออ มันแก่แก่ผาไป ห่วยตอนแรก ผมอยากอายอันเนี้ย
เออ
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 มันมันมันแก่ตรงผมเหรอเออ
เออ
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 ตอนดีๆวะ
เออ ใจดีว่ะดิแล้วมึงไงมึงก็ทังเลยเหรอเนี่ย มึง
กันกัน
เออมึงมึงใส่วะมึงเลยใส่มึงเลยจูบวะ
เออ มากันก็คอยคอย
มึงยังไงมึงบอกมึงยังไงแน่มึงบอกกูฟังนี่
มาดูดูไอ้
ดูนมอยู่เนาะ
เออ
ว่า
เออ
มึงเลยเรียกอย่างงี้วะที่ดิ
ไม่ผมบอกกันเดียว
ไม่ใช่
ไม่สนใจอย่างนี้เขาอ่ะ
โอ้ โหกล้วย
อีหลีบ่ได้อีหลีบ่ได้
เออ
แล้วมึงอมกล้วยเขาอมกล้วยมึงอยู่
ไอ้พวก
มัว
บ่อยเนาะ
เจ้าจ้องเจ้าลงล่ะ
ใส่มึงใส่ทุกอย่างวะนี่
ได้เนอะ หาบริษัทหาบริษัทมัน มันดีเลย
แล้วผู้ใดใส่มึงมึงใส่เองหรือเขาใส่มึง
มันเขาใจหัวแล้ว
ว่า
โอ้แสดงว่า
ดัง ดังได้สอดเสียก็ยังให้เขาตรวจอะไร
ว่า
ใช่เกิด ใช่ชง คุยกันก็ได้
ว่า
เออ
แล้วมันมัน
ใช่เกิดก็ยังไงมันใส่เอา
ร้อนแล้ว
โอ
น้ำแต้กวะมึงเซ็ตบ่
ไว้ มันจะฆ่าพระวะ
บ่เดาบ่เดาโดนมันไหนบอกคุ้ยกูจะถามว่ามึงเดาโดนมันไหน
เราเดินไหน
เดาโดนเดาอยู่เหรอ
เออ
บ่
เออ
มึงเดาเองหมดหรือเขาขึ้นไหน
ไม่ก็เราเอง
ท่าไหนมึงเฮ็ดท่าไหนเนี่ย
เดิน
นอนนอนเดาเลยเลยเลย กูยังขึ้นผ้าบอกเลยมึงเดาท่าไหนเลย กูขึ้นผ้าบอกเลยมึงเดาท่าไหนเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะจากที่ผ่านมาคลิปทั้งหมดคือจัดฉากมาหมด แต่วันนี้เป็นการเปิดตัวแรกสาธิตมันไปสีมากครับ มึงมึงเดาท่าไหน
เราเงียบเงียบไม่ได้
งำงำงำ
เดาเงียบๆนะครับ
ได้อีหลีบ่เนี่ยสาธิต
กูตัวมันยัง
น้ำแตกกันเนาะน้ำแตกกันเนาะ
ซีรีส์บ่เดี๋ยวนี้
ไม่นับแล้ว
แล้วทุกหลังจากสีแล้วผู้หญิงเขาบอกเนี่ยเขาโอเคว่าเขา
มันจมเจ็บมันอ่ะเออ
อะไรกันนะ
จมเจ็บมัน
มันจมเจ็บบ่
เออมาใครก็ยัง
เอ้ยมันว่าข่อยคุยไง
ไง
โอ้ข่อยมึงดูถูกกูนี่ว่ามึงคุยทำกูนี่ว่าแน่นอน
เออ
เออ ติดใจวะติดใจวะติดใจมั้
ดีใจ
เออ
โอ้ยง่ายเนาะ
มันหนามันไปอีกเยอะ
เออ
มันมันดียังไงนะ
ไม่รอไม่รอไม่รอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่านั่งลงเลยนะนั่งลงนั่งลงไอ้นี่แหละเออ
เธอเธอแรก
เออ
นั่งลง
ไอ้ มันเย็ดแบบผมเนี่ย มัน
ข่วยเอ้ยมึงนี่เลี่ยมไหลมันหลกเฟื่องหรอกข่วยเอ้ย
เนี่ย เธอแรกบ่นี่ครับเดี๋ยวนี้เธอแรกในชีวิตบ่นี่
เทื่อแรกที่ผ่านมาลงคลิปมาไปส่งไปเสียตัวเมื่อนี้มันสี
ไอ้
สาธิตเอาจากปากสาธิต
เออ
อืม
เอากล้วย
อืมลูกพี่ลูกพี่นะ
เออ
เอาไปสี่คนมึง
เดี๋ยวเมียกูได้ยินบอกกล้วยเอ้ยเออ
เอาสาธิต บอกเธอแรกว่านี่แต่จะเกิดมานี่ได้สี่เธอแรกบ่นี่
ตัวแรก
เธอแรก
เปิดเสียงเลยเนาะ
ครับครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ
แมนครั้งแรกในชีวิตเลยครั้บเออ เดี๋ยวมือหน้าไปสัมอีเกามันโอเคกับมึงเนาะอีนี่
โอเค
มันไหนมึงสีมันวะ
โอเค
เอาสิมือหน้ากูจะเชิญน้องเขามา
โอ้โห
ได้ปะ
โอเคอ่ะ
เออ